สวัสดีจ้าพี่น้องด้วยเด้อค่ะ กินส้มตำค่ะ ตำปูปลาร้านะคะตำปูปลาร้าแล้วก็มีปลาหวานไหมเนาะแล้วก็มีเส้นหมี่ลวกค่ะ เส้นหมูเส้นหมี่ข้าวก่ำค่ะ บ่แม่นข้าวก่ำพี่น้อง เส้นหมี่ไรเบอรี่โอ้ยตายลืม สีมันคือกัน เส้นหมี่ไรเบอรี่ ตำปูปลาร้าปลาหวาน ผักกะหล่ำนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะเอาละบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องจวดจัดเลยค่ะ เสียงแหบเสียงแห้ง น้ำ ลมช้าง ตำปูมื้อนี้ ซื้อมานานแล้วเวลาตำหุ่งก็บ่ได้ใส่จักเทื่อมันอยู่ในซอกเลิกๆพี่น้อง เราจะเห็น ลวกเส้นหมี่ไรเบอรี่ เหนียวนุ่มดี ว่าสิปิ้งมันก่อนว่าสิย่างมันก่อนปลาหวานย่างบ่ทันล่ะพี่น้อง ข้าแต่เมียนบ้าน เลยเวลาหิวข้าว คัน เมื่อซื้อมาเนี่ย ยังบ่แห้งเด้คันเฮาไว้โดนๆน่ะแห้ง มันถูกอากาศเย็นเนาะ กินกับตำบักหุ่ง ไม้มันน่ะคมคม มื้อนี้ตำแบบ เผ็ด เมื่อย อยากกินจวดๆจักหน่อย เมียนบ้านใส่ปีใหม่ไทย เส้นหมี่ไรเบอรี่ เหนียวดี สะอ่อนผู้ใดพ่อหนาพี่น้องเนาะ ได้กินข้าวได้สังสรรค์กัน อิจฉา ผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่พี่น้องก็คล้องทางแล้วรถฮอดยัง ฮอดไปน้อ โทรถามกัน ซุมื้อสิบ่ยากปานใดดอกเพราะว่าแต่ละไผแต่ละคนก็มีรถส่วนตัวหลาย ยามเมือก็ คันเอาหมู่เอาพวกเมือนำก็ได้ค่าน้ำมันเนาะ ต่างเดินทางไปนำกัน มื้อวานนี่เบิ่งของ <coughs> ช่อง อิหยังล่ะ บ่แม่นอมรินทร์ ไทยรัฐทีวี ขนหม้อข้าวขึ้นรถพร้อม หม้อข้าวนึ่งแล้ว หุงใหม่ๆๆ ค่ะ หม้อข้าวเจ้า หม้อไฟฟ้า เอาขึ้นท้ายรถไปหลายคน ว่าเป็นตาม่วน จอดกินข้าวนำทางกันไป ต่างเมื่อย ต่างพักเนาะ ผู้ใดนั่งรถกระบะก็สิได้ฟีลอีกฟีลหนึ่ง ยามรถจอด ยามรถติดเนาะ ก็สิได้อีกฟีลหนึ่ง ได้เบิ่งกัน แต่ว่าใครว่า มีมอเตอร์เวย์แล้ว ก็สิบ่ปานใด มอเตอร์เวย์สายโคราช ผู้บ่มีรถก็อาศัยรถประจำทาง ให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเด้อพี่น้อง บ่ว่าสินั่งรถ บ่ว่าสิ ภัยมันมาหลายอย่างเนาะ นั่งรถโดยสารเนี่ยก็ ระวัง เอา มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ไปก็ให้ม่วนพอดีพอดีเด้อพี่น้องเอ้ย อุบัติเหตุก็หลาย เฮาบ่ตำเขา เขาก็ตำเฮา ปูดองก็มีแต่ขาพี่น้องเอ้ย กระปุกหนึ่งเกือบ200ได้กินแต่ขามัน ดูดน้ำพอมีแฮง กับอัน ตำตำตำก่อนเฮาบักหุ่งลง ตำเอาน้ำนัว กินพอได้หายอยากพี่น้อง คันซื้อมาใหม่ๆกินใหม่ๆแซ่บอยู่ คิดบ่พ้อ มันเชื่อก็ได้ แต่ละมื้อเจ้าสิกินอันใดก่อน เห็นเส้นหมี่แล้วคิดพ้อ หมี่กะทิเนาะ มีกะทิน้ำเลย น้ำยาหลายๆ กินกับบักพริกทอด ผู้ใดเมื่อบ้านก็ กินปลาเผาก็คิดฮอดข่อยแน่เด้อ กินต้มไก่ก็ได้ ปลาเผาต้มไก่เนาะ จุเนื้อ ข้าวปุ้นนี่บ่ขาดดอกบ้านใดก็ได้ คันแม่นได้เหล้าโทแฮงคักเนาะพี่น้อง เหล้าโทหวานๆซะล่ะ เหล้าโทหวานๆ แช่เย็นๆมาเดี๋ยว ตอนกินก็แซ่บแซ่บ ตอนลุกหัวด่วนกึบ บัดฟื้นมาอีพ่ออีแม่โอ้ย ว่ามันคนทุบหัว ลางคนเก่งกว่าหั้นอีก เอาเหล้าโทผสมสไปร์พะนะ แต่เหล้าโทซื่อๆก็สิตายแล้ว สมัยแต่กี้ หม้อเก่าคือเก่าเนาะ สมัยแต่เป็นสาว เขาเจ้าเฮ็ดเหล้าโทกัน สงกรานต์ ลี้เอา ลี้เฮ็ด ลี้เฮ็ด ลี้กินเอา ถืกจับก็ซวยคือกันล่ะ ผู้ใดได้ซดต้มไก่ใส่ซ่าก็เผื่อข่อยแหน่เด้อ กินเผื่อแหน่ ต้มไก่ใส่ซ่ามันต้องไก่เหนียวเนาะ บ่ซั้นก็ไก่บ้าน จั่งแซ่บ ตอนบ่ต้องน้ำหลายๆ <laughs> กินแล้วก็เปลืองน้ำบัดนี้ คอแห้ง แต่ว่าผู้แพ้กับ ห้วย หมอยลงกระหม่องเด้ ผู้แพ้ ผู้แพ้ซ่าได้ บ่ได้ว่ากินแล้วสิหาวหมดซุคนเด้ ผู้กินบ่ได้หนักหัวว่าแม่นรถสิบล้อทับเนาะ เว้าพื้นซ่า ตะกี้ไปกินข้าวบ้านหมู่ แล้วก็กินข้าวครับ กินเหล้าเนาะ สมัยเป็นสาว ต้มปลา ต้มไก่ ซ่าเป็นหลัก แต่ว่าบ่ได้กินโดนแล้ว จักสิอยู่จั่งใดแล้วยามนี้ เฒ่าลงแล้วเลือดลมบ่คือเก่าเนาะ ชอบไปมาพี่น้อง กินเผื่อแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิกินต่อ คลิปมันสิยาว ขอให้ไปเที่ยว มีความสุข ความสนุกสบาย ชาร์จแบตเตอรี่มาเยอะๆ นะคะ เดินทางไปกลับ ขอให้รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งมวลนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจ้า